สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้ววันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลเมื่อจบฤดูกาลด้วยการคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดี โทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224 เข้ามาแล้วอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับก็ทำได้สำเร็จครับ แม้ว่าจะเปิดบ้านพ่ายแพ้กับเอเวอร์ตันในวันสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกจากเสียงเชียร์ที่กระหึ่มกลายเป็นความเงียบงันครับ แต่โชคดีสัญญาณดีจากโอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูไนเต็ดสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สำเร็จ โอ้โห กลายเป็นผีเพื่อนรักกันเลยทีเดียวนะเมื่อคืนนี้ นิวคาสเซิลครับในวันที่ออกสตาร์ทเมื่อคืนนี้เริ่มต้นเต็มไปด้วยความหวังลูกทีมของเอ็ดดี้ ฮาวเล่นได้ไม่เหมือนเดิม ตัวของเอ็ดดี้ ฮาวเองยอมรับว่าลูกทีมนั้นไม่เหมือนเดิมครับ เล่นไม่ได้ตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ นี่ไม่ใช่เกมที่พวกเขาคาดหวังให้มันจะออกมาในรูปแบบนี้ เขาบอกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแท็กติกถึง 3 ครั้ง และยอมรับว่าเอเวอร์ตันนั้นเล่นได้แข็งแกร่งมาก เรากดดันตัวเองมากเกินไป สุดท้ายแล้วชัยชนะก็กลายเป็นของทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับ แต่ว่าก็ชื่นชมบอกว่านักเตะสมควรที่จะได้รับเครดิตอยู่ดีนะครับ เกมนี้นะสุดเครียดเลยนะครับนิวคาสเซิลนะออกสตาร์ทได้แบบอาจจะดูคึกคักแต่ว่านักเตะหลายรายไม่อยู่ในฟอร์มการเล่นที่เหมือนเดิม โดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์อีซักครับแอนโทนีกอร์ดอนก็เล่นไม่ออกในครึ่งแรกนี่เงียบกริบเลยนะครับเอ็ดดี้ ฮาวก็เปลี่ยนบ้างหลัง 3 หลัง 4 โยกแล้วโยกอีกนะเหมือนไอ้ความที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยทำให้มันไม่เกิดความเสถียรภาพในเกมรับขาดความสมดุลครับสุดท้ายก็เสียประตูในนาทีที่ 65 ครับอันคาราก็พุ่งมงลูกเปิดของมิคาเลนโกผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไปอย่างเฉียบขาด หลังจากนั้นลูกทีมของเอ็ดดี้ ฮาวนี่ตึงเครียดแล้วครับตึงเครียดแล้วครับเพราะว่าพอโดนเอเวอร์ตันออกมานำปุ๊บเนี่ยอันดับเนี่ยหล่นลงไปหลุดจาก top five เพราะเวลานั้นแมนยูนั้นกับแอสตันวิลล่าก็ยังเสมอกันอยู่ ในขณะที่ฝั่งของแมนยูเนี่ยได้เปรียบตัวผู้เล่นนะเพราะผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าเนี่ยโดนใบแดงแต่แมนยูยิงไม่ได้สักทีครับแต่ข่าวดีจากโอลด์แทรฟฟอร์ดมาถึงปั๊บโอดิอาโลมงประตูให้แมนยูขึ้นนำแอสตันแล้วก็พานิวคาสเซิลกลับเข้าสู่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอกันไปฝั่งเซนต์เจมส์พาร์คไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพ่ายแพ้แต่ฝั่งโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นประตู 2-0 ของแมนยูการันตีเลยครับว่าทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั้นจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะก็ขอบคุณกัน ขอบคุณออนไลน์กันเลยนะเมื่อคืนนี้ <laughs> นะครับก็ตามสภาพที่เห็นนะจบเกมต้องชื่นชมเอเวอร์ตันของเดวิดมอยครับส่วนเดวิดมอยเองก็ชื่นชมความสำเร็จของ Eddie Howe เหมือนกันแต่ก็มีการแซวเล็กน้อยบอกแหมพิกฟอร์ดเนี่ยคงจะ happy ครับเพราะว่าต้นสังกัดเก่าอย่างซันเดอร์แลนด์เนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาเมื่อวานพิกฟอร์ดโดนโห่บ่อยเพราะเป็นเด็กเก่าซันเดอร์แลนด์นะแต่ซันเดอร์แลนด์ก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเจอกันแล้วกับนิวคาสเซิลตัวของพิกฟอร์ดเองก็อย่างเหนียวครับเมื่อคืนเซฟมหัศจรรย์หลายหลายครั้งหลายหนนะลูกยิงของโตนาลี่ลูกซ้ำของอีซัก รวมถึงลูกยิงท้ายเกมของบูโน่กิมาไลส์นะครับถ้าจบสกอร์แบบนี้แล้วแมนยูไม่ได้ชนะนะโอ้โหจืดเลยทีเดียวส่วน Eddie Howe ครับก็บอกว่าฤดูกาลนี้มัน น่าเหลือเชื่อมากนักเตะทุกคนสมควรได้รับคำชื่นชมการรับมือกับความกดดันความเป็นมืออาชีพที่แสดงออกมาเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ก็กลับมาได้ครับทุกคนทุ่มเทเต็มร้อยโดยเฉพาะในฤดูกาลที่มีโปรแกรมถี่มากจากฟุตบอลถ้วยก็แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนี่คือฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่ถ้วยแชมป์เป็นจุดเปลี่ยนครับและการได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เติมไฟให้เรามุ่งหน้าเข้าสู่ฤดูกาลที่มุ่งมั่นมากกว่าเดิมก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คือปีแห่งความสำเร็จจากความไม่แน่นอนตอนต้นฤดูกาล นิวคาสเซิลเนี่ยเสี่ยงที่จะโดนปัญหาทางด้านกฎทางการเงินนะช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะเกือบจะต้องขายแอนโทนีกอร์ดอนไปอยู่กับลิเวอร์พูลมีข่าวที่มีหลายทีมสนใจในตัวบูโน่กิมาไลด้วยค่าฉีกสัญญา100ล้านปอนด์สุดท้ายจัดการแก้ปัญหาได้ครับปล่อยยาคูบ้ามินเตปล่อยเอเลียตแอนเดอร์สันแทนก็รอดไปนะไม่โดนปรับไปในต้นฤดูกาลแถมนักเตะที่อยากได้อย่างมาร์เกฮีจากคริสตัลพาเลซก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นเงินไม่พอนะต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างก่อนแต่สุดท้ายก็จบฤดูกาลด้วยความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับในรายการ BBC นะครับ Match of the Day เนี่ยก็ลินิเกอร์ก็จะเลิกทำงานแล้วก็บอกว่าโอ้โหนี่เป็นสัปดาห์ที่ดีของทีมจากแถบตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษนะครับก็บอกว่าหลังจากซันเดอร์แลนด์ได้เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกแถมนิวคาสเซิลยังได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอีกอลันเชียเรอร์ก็บอกว่าประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่วันนี้ มันอยู่ที่สิ่งที่นิวคาสเซิลครับทำมาทั้งฤดูกาล ก็ชื่นชมบอกว่านี่คือฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของผมเลยครับทั้งการคว้าถ้วยแชมป์และการได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่ก็เชียร์เต็มที่อยู่แล้วนะอลันเชียเรอร์สิ่งหนึ่งที่กำลังจะตามมาครับ Eddie Howe เขาบอกว่าตลาดซื้อขายสำคัญมากหลังจากนี้เพราะว่าเราต้องขยับตัวครับ แชมเปี้ยนลีกคือพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วต้องใช้มันในการขายฝันให้กับนักเตะ จะเอาข้อนี้ไปคุยกับนักเตะใหม่แล้วก็จะซื้อนักเตะใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูนะทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์อิซักก็อาจจะต่อสัญญาใหม่ รวมถึงบูโน่กิมาไลแล้วก็ซันโดโตนาลีที่เป็นแกนหลัก แล้วก็อาจจะเก็บจาคอบเมอร์ฟี่ไว้ด้วยแหมแต่วันนี้เมอร์ฟี่ร่างไม่ทองเลยนะเมอร์ฟี่น่าจะโดนเยอะนะวันนี้นะครับจุดเริ่มต้นของฤดูกาลหน้าเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆกันกับบทเรียนของฤดูกาล 2023-2024 ที่เข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าตกรอบแบ่งกลุ่มนะทั้งที่เปิดตัวสุดยอดเลยนะเปิดตัวด้วยการเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 4-1 นะครับแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่พวกเขาไม่เคยเจอนะ Eddie Howe ก็บอกว่ามันเทียบกันไม่ได้จากตอนนั้นนะครับแต่ว่าเราจะทำให้ดีกว่าเดิมหลังจากห่างหายไป1ฤดูกาล นิวคาสเซิลก็กลับมาอีกครั้งเป็นการกลับเข้าสู่เวทียุโรปเป็นครั้งที่5ของประวัติศาสตร์ของสโมสรแน่นอนมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันไม่เหมือนเดิมแล้วโดยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มแบบ4ทีมก็ไม่ใช่แล้วตอนนี้ต่อไปจะเป็น36ทีม1คือจะได้เงินมากกว่าเดิมพูดกันง่ายๆแบบนั้นนะแต่ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปขยายให้ฟังกันในไลฟ์แบบเต็มๆนะรายได้เพิ่มขึ้นแถมในคาราบาวคัพเนี่ยไม่ต้องเล่นรอบ3แล้วอันนี้คือสิทธิ์ของทีมที่ได้เล่นในศึกยุโรปของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จบฤดูกาลแบบดาวซันโวก็ชัดเจนนะอเล็กซานเดอร์อีซัก23ประตูส่วนจอมแอสซิสต์ก็เป็นแจคอบเมอร์ฟี่แม้นัดล่าสุดจะเล่นไม่ดีแต่นี่ก็เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดแล้วแหละสำหรับแฟนนิวคาสเซิลที่เชียร์เจ้าเมอร์ฟี่มานะไอ้เมิร์ฟเจ้าเมิร์ฟ นะครับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่านิวคาสเซิลใน3ฤดูกาลหลังสุดหากพูดกันตรงๆไม่เคยได้เสริมทัพ ไม่เคยได้เสริมทัพแบบที่ตัวเองต้องการเลย ใช่ไหมมีแต่การแก้ไขปัญหาถูกไหมครับนับตั้งแต่วันที่กลุ่มทุนซาอุเข้ามามีการเสริมครั้งนั้นครั้งแรกปีต่อมามีเสริมซานโดโตนาลีใช่ไหมครับแต่ก็มีปัญหาแก้ไขโดนแบนนู่นนี่นั่นโอ้โหมีแต่การแก้ไขปัญหาไม่ให้โดนกดทางการเงินเล่นงานนะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องชื่นชมเอ็ดดี้ ฮาวมากๆหลายคนอาจจะว่าแกในเรื่องของอีโก้นะการใช้นักเตะอังกฤษมากไปหน่อยซึ่งอันนี้ ก็คงจะจริงในหลายๆจุดเหมือนกันนะจริงในหลายๆจุดเหมือนกันนะเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาคุยกันเยอะหน่อยในไลฟ์นะครับเพราะว่ามีเรื่องของการต่อสัญญาแดนเบิร์น ผู้ภักดีนะผู้ยิงประตูชัยให้กับนิวคาสเซิลคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ70ปีรวมถึงคนที่จะไปครับคาลัมวิลสันเนี่ยถึงเวลาที่ต้องอำลาหรือยังนะแล้วก็มีนักเตะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจอย่างติโน่ ลิฟาเมนโตเอาในเมื่อนิวคาสเซิลได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วมีเหตุผลอะไรที่จะต้องปล่อยนะไม่ต้องปล่อยสิ ใช่ไหมฮะอ่ะแฟนบอลนิวคาสเซิลกลุ่มแฟนบอลสาลิกาดงคิดเห็นอย่างไรครับฤดูกาลนี้มันคือฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกคุณหรือเปล่า เดินหน้าเข้าสู่โปรเจกต์ที่นิวคาสเซิลวางเอาไว้นะครับโปรเจกต์ 2030 ซึ่งมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในคืนนี้ไลฟ์สด 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอแสดงความยินดีกับแฟนทูนอาร์มี่ทุกท่านที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวคืนนี้กลับมาคุยกันคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ